สวัสดีครับร้าน พีพีออดิโอ System นะครับอำเภอเขื่องในนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับมี อุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับราคาพิเศษนะครับมานำเสนอนะครับ <coughs> ขออนุญาตเริ่มเลยเนาะนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น RGB นะครับเป็น ไฟพา <coughs> มี2ตัวนะครับใช้งานปกติ2ตัวนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ตัวละ700บาทรวมส่งนะครับตัวละ700นะครับรวมส่งให้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็น แหลมตอง8นะครับ PA นะครับเหลืออยู่1ตัวนะครับเหลือ1ตัวนะครับ PA นะครับ ตัวนี้400บาทรวมส่งนะครับ ใช้งานปกตินะครับ400บาทรวมส่งนะครับ <coughs> มิกเซอร์โปรพัทนะครับ GBR6 นะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับเอฟเฟกต์ออกปกติทุกช่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ลดให้จากคลิปที่แล้วนะครับเหลือ 1,950 บาทนะครับรวมส่งนะครับ 1,950 รวมส่งนะครับตัวนี้ นะครับ สำหรับ mix ตัวต่อไปนะครับเป็น power นะครับ ที่ใช้รองในร้านนะครับ Roland นะครับ SAR 800นะครับตอนนี้นะครับ คาบา8ลูกนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ขับ18ได้คันละ1อยู่นะครับ ข้างหลังเป็นแบบ สภาพตามนี้เนาะนะครับ ขายอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับรวมส่งนะครับ 3,500 รวมส่งนะครับ หนักพอสมควรนะครับ ตัวนี้นะครับใช้รองในร้านนะครับ ต่อไปครับเป็น network นะครับ เป็น network 2ทางนะครับ network 2ทางนะครับ โมเดล12นิ้ว RCF นะครับ network 2ทางนะครับตัวนี้นะครับ ขายตัวละ400บาทนะครับรวมส่ง400บาทนะครับตัวละ400บาทนะครับรวมส่งนะครับ ต่อไปเป็น ลิ้นชักไมค์นะครับ compact นะครับวันนี้ให้ พิเศษไปเลยนะครับ ใส่มาได้4ตัวเนาะนะครับตัวนี้ให้650อ่ะ650รวมส่งนะครับ650บาทรวมส่งนะครับตัวนี้ นะครับ ต่อไปนะครับเป็น ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ NTS PG 8015นะครับ ตัวนี้เป็น NTS นะครับมี ปลั๊ก ปลั๊กวัดแยกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้1,000นะครับ 1,050 บาทเนาะนะครับรวมส่งนะครับ 1,050 บาท นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นคอร์ส3ทางนะครับของคอร์ส3ทาง Eurotech นะครับตัวนี้รุ่น EU 234 XL นะครับ XL นะครับตัวนี้ก็ตามสภาพแต่ใช้งานปกตินะครับ เช็คแล้วใช้นะครับ อันนี้1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ 1,000 บาทเนาะนะครับตัวนี้ มาดูทางนี้นะครับทีวีนะครับ ใคร เผื่อมีคนอยากได้เนาะนะครับ 5,500 นะครับรวมส่งนะครับ 5,500 ทีวี 40 นิ้วนะครับของใหม่นะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ 5,500 นะครับรวมส่งนะครับ จากนี้เป็นดอกโกโบริโครงหล่อนะครับ12 นิ้วดอกซ่อมนะครับ ไม่เบียดนะครับใช้งานปกติดอกนี้700 บาทนะครับ700 บาทรวมส่งนะครับ700 บาท โกโบริ600 วัตต์นะครับโกโบริ600 วัตต์ เป็นดอกซ่อมนะครับแต่ว่าซ่อมสวยอยู่นะครับใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ครับ700 บาทรวมส่งนะครับ คอม50คอม50ตัวละ450 บาทนะครับ450 บาทมีตัวนี้ นะครับแล้วก็ที่ตู้นี้อีก1ตัวนะครับ450 บาทนะครับรวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ ส่วน ไอบ้า12 นิ้ว500 วัตต์นะครับมีอยู่2ตัวนะครับโครงหล่อนะครับ ยังไม่ได้ถอดออกนะครับ มีตัวหนึ่งซ่อมเป็นดอกซ่อมทั้ง2ตัวนะครับดอกซ่อมทั้ง2ตัวแต่ว่าใช้งานปกตินะครับ มีเบียดนิดๆนะครับ1ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็ไม่เบียดนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตขายเป็นคู่แล้วกันเนาะนะครับ คู่ละ 1,700 นะครับรวมส่งนะครับคู่ละ 1,700 บาท นะครับโครงหล่อนะครับ ใช้ปก คู่ละ 1,700 บาทรวมส่งเนาะนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ มาดู ดอกนิดนึงนะครับตัวนี้15 นิ้วนะครับ15 นิ้ว PR Audio นะครับ15 นิ้วเดิมๆนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ขาย900 บาทนะครับ900 บาทโครงหล่อนะครับ PR 900 บาทรวมส่งนะครับ900ตัวนี้เป็นของ AJ นะครับออกจากตู้ V1000 นะครับ AJ ออกตู้ V1000 ดอกเดิมๆนะครับเพียงแต่มี รอยร้าวนะครับ ที่โครงนะครับที่โครงตัวนี้นะครับ ติดกาวอะไรเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ ติดแม่เหล็กใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้900 บาทเหมือนกันนะครับรวมส่งนะครับ ดอกสวยๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็น ไอบ้านะครับ ไอบ้า15นิ้วนะครับดอกซ่อม15นิ้วหนักๆนะครับไอบ้า15นิ้วนะครับซ่อมนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ มี ซ่อมไม่เบียด1ดอกนะครับเบียด1ดอกดอกนี้เบียดนะครับ นี้ไม่เบียดนะครับ ขออนุญาตขายคู่กันเนาะนะครับ ไปเคาะนิดนึงก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้นี่ปกติไม่เบียดนะครับตัวนี้เบียด ขอราคารวมส่งแล้วกันนะครับ ไอบ้า15นิ้วรวมส่ง 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับ สองใบนี้นะครับ เคนนะครับเคนโค้งหล่อนะครับ เคนโค้งหล่อมี2ดอกเป็นดอกซ่อมนะครับแต่ว่า หน้าผ้าอาจจะเก่านิดนึงนะครับแต่ยังใช้งานได้นะครับลองแล้วนะครับเนี่ย คู่นี้ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทรวมส่ง นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับที่เหลือมีอยู่ประมาณ7ดอกนะครับ เป็นดอกMS ตัวนี้จะเป็นดอกเดิมนะครับแต่ว่าเบียดนะครับดอกเดิมเบียด เป็นดอกเบียดเนาะที่เป็นดอกเบียดนะครับ พวกนี้นะครับ ใครอยากไปเป็นอะไรหรือไปเป็นลองฝึกฝีมือนะครับซ่อมนะครับก็ลอง ครับใบละ250 บาทนะครับรวมส่งให้นะครับมีอยู่ประมาณ7ใบนะครับ250 บาทนะครับ รวมส่งให้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเนาะนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ